สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอุดรพารวยนะครับ มาแล้วนะครับ ข้อมูลตัวเลขที่ออก 2 ตัวบน 31 ปีนะครับ ที่ออกทุกวันที่ 16 นะครับ ก็เรียงจากตัวเลขที่ออกมากนะครับ ออกมากครั้งไปจนถึงออกน้อยที่สุดนะครับ ส่วนตัวเลขที่ไม่ปรากฏก็คือยังไม่เคยออกนะครับ ครับก็มาเริ่มจาก 46 นะครับ ออกมาแล้ว 16 ครั้งนะครับ ตามด้วย 13 และ 16 ครับ ออก 12 ครั้งครับ 77 24 03 70 15 48 ครับ ออก 10 ครั้ง 45 และ 67 ออก 9 ครั้ง 11 22 34 25 36 81 60 82 27 ออก 8 ครั้ง 12 78 68 47 05 และ 49 ออก 7 ครั้ง 44 88 23 56 02 35 80 91 14 04 26 และ 37 ออก 6 ครั้ง 55 89 90 69 38 ออก 5 ครั้ง 00 01 79 92 59 71 93 ออก 4 ครั้ง 33 ออก 3 ครั้ง 99 57 58 ออก 2 ครั้ง และ 66 ออก 1 ครั้งครับ นี่ก็คือตัวเลขข้อมูลที่ออกมาก จนมาถึงออกน้อยที่สุดนะครับ ครับ อุดรพารวยก็จะมาเรียง 10 อันดับที่ออกมากนะครับ ก็ประกอบไปด้วย 46 13 16 77 24 03 70 15 48 และ 45 ครับชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับอุดรพารวยนะครับ นี่คือ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวัน ที่ 16 สิงหาคมนะครับ ซึ่งจะออก วันขึ้น 8 ค่ำเดือน 9 ครับ เรียงจากออกมากมาจนถึงออกน้อย 10 อันดับครับ ส่วนแนวทางอื่นติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ